สวัสดีครับคุณชายนมเปรี้ยวนะครับผม ชาแนลนะครับผมวันนี้ นมเปรี้ยวกินข้าวกับอะไรเนาะกินข้าวสายจากเนาะวันนี้ พ่อต่อเพิ่งไปซื้อกับข้าวมาให้นมเปรี้ยวนะครับผมอุ้ย วันนี้พ่อต่อไม่ได้ไปขายของเนาะ จะให้น้องๆกินอาหารเม็ดอย่างเดียวน้องๆก็ไม่ยอมกินนะไปดูกันครับผม เฮ้ยนมเปรี้ยว กินอะไรเอ่ย โอ้โห กินใหญ่เลยนะครับไก่ทอดนะครับผม ไก่ทอดสับพ่อต่อซื้อมาให้ เด็กๆได้กินกันเอ้าดูดิทำไมไม่กินอ่ะลูกโอ้โหกินเลยเลยเธอ อ่าไม่ต้องเกรงใจ นอนกินเลยเหรออ่ะกินนอนกินลูกนอนกิน ดีกินลูก กินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจอ่ะจับมือก่อนจับมือก่อน จับมือก่อนมา จับมือก่อนไม่ต้องเลียมาจับมือก่อน จับมือก่อนเอ้ยกินกินลูกกิน กิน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  กินมันต้องเกรงใจ เออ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  เออเออไม่หิวเหรอ ดีไม่หิวเหรอลูก ยังไม่หิวค่ะ หนูดีน่าจะยังไม่หิวนะครับจับมือก่อนลูกมา จับมือก่อน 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 ดีดอกหมาเอ้ยดีดอกหมาเอ้ยไม่ต้องเอามาอ้อนพ่อไปไปกินข้าวไปกินข้าวลูกไป อยากอ้อนพ่ออย่างเดียวเลย ดีกินข้าวลูก ดูพี่น้ำเปรี้ยวดิพี่น้ำเปรี้ยวก็ตั้งหน้าตั้งตากินใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยวเต็มเป็นไงบ้าง โอ้โหเจะเต็ม เจะเต็มถอยมาเจะเต็ม เต็มเฮ้ยไม่ใช่โยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ตออกมาเร็วๆเดี๋ยวพี่เปรี้ยว ออกมาก่อนออกมาก่อนเดี๋ยวพี่เปรี้ยวเงียบเอา ดูน้ำนะครับเดี๋ยวพี่น้ำเปรี้ยวกินน้ำ วันนี้จะวิ่งตามพ่อพ่อบอกว่าจะขังไว้ เลยไม่กล้าไม่กล้าวิ่งตามนะครับผม บอกถ้าตามพ่อพ่อจะขังเลยไม่ให้ออกมานอกบ้าน แต่เปรี้ยวไม่ตามฟังรู้เรื่องนะครับผม ฉลาดมากๆเลย โอ้เลาะเลาะกินข้างเขียงอีก เดี๋ยวพ่อเก็บของก่อน เก็บกระดาษ พ่อต่อก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ นี่ก็บ่ายแล้วเนาะ เด็กๆก็เพิ่งได้กินข้าวในช่วงบ่ายนะครับผม ช่วงเช้าพ่อต่อก็ วุ่นวาย ไปนู่นไปนี่ไปธุระมาอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเมนูหน้านะครับผม สนับสนุนอาหารของน้องๆนะครับ น้องได้กินอาหารเมนูจานโปรดกันนะ ขอบคุณแม่นูนาขอบคุณแม่การขอบคุณแม่ปัดขอบคุณแม่หมวยขอบคุณแม่ฟ้านะครับผม แม่ทุกท่านเลยนะครับที่ให้การ สนับสนุนในการดูแลเด็กๆ ในเรื่องของอาหารของน้องหมาน้องแมวเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เอาพี่น้องเปรี้ยว ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีเงินทองใช้จ่าย อย่างไม่ขัดสนเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ เอ้า นี่ไม่กินแล้วลูก กินได้แล้ว กินได้แล้วกินได้แล้วกินได้แล้วเออ อ่ะเล่นกับเด็ก พี่น้ำเปรี้ยวเป็นไงบ้าง โอ้โห นอนสบายใจเลยโอ้หนูดีจับมือขอจับมือหน่อยโอ้โหเก่งมากเลย โอ้โหหนูดีจับมือนะครับผม ข้างนี้ข้างนี้มาข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ขอข้างนี้ เออเก่งจังเก่งจังหอมหน่อยไม่ต้องเรียนนะไม่ต้องเรียนนะหอมหน่อยเออหอมหน่อย <laughs> ไม่ต้องเรียนนะเราไม่ต้องเรียน โอ้ย รักพี่เปีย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 รักรักพี่เปียดีกว่า รักพี่เปียหนูดีหนูดีรักพี่เปียเร็วไม่รักหนูดีแล้วไม่รักหนูดีแล้ว รักพี่เปีย ไหนมาพี่เปียจับมือหน่อย จับมือหน่อยลูกมา ดีดีดีหนูดีเอ้ยหนูดีมาก่อนเร็ว เนื้อขึ้นไปหาพี่เปียมา อ่ะหอมหอมพี่เปียก่อนหอมพี่เปียก่อน หอมพี่เปียก่อนโอ้ยหอมหอมดีเลยอ้าวหอมพี่เปียมาหอมพี่เปียก่อน รักพี่เปียดีกว่ารักพี่เปียรักพี่เปีย <laughs> วิ่งหนีเลย ดูดี ดูดีมาเร็ว รักพี่เปียดีกว่ามา พี่เปีย พี่เปียเอ้ย พี่เปียหนูดีหนูดี หนูดี หนูดี ดึงดึงอะดึงดึงดึง